ทางเลือกหรือโอกาสในการเปิดตาที่สามนะคะค่ะ สวัสดีค่ะพบกับหมอภานะคะในเปิดดวงเศรษฐีแก้ที่การกระทำนะคะค่ะวันนี้เรามาคุยในเรื่องของทางเลือกดูคำว่า ทางเลือกก็ดูเหมือนแสงจะธรรมดาใช่ไหมคะแต่คำคำนี้มันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากเลยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เลือกได้นะเราจะต้องเลือกอะไรคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวนะในด้านของเงินทองหรือว่าคนรักนะและสิ่งแวดล้อมที่ดีอาหารการกินที่ดีโอ้โหบ้านช่องใหญ่โตโอ้โหอยากจะเลือกอะไรแบบสิ่งที่ดีให้กับชีวิตนะคะค่ะนี่คือ การเลือกจากภายนอกให้กับชีวิตของเราให้มีความสุขนะคะค่ะ หมอภาจะยกตัวอย่าง ในตัวของหมอภานะในช่วงนั้นหมอภาถือว่า มีอยู่คำคำหนึ่งที่พูดบอกว่า ความมั่นคงมักจะเกิดขึ้นหรือทดสอบในช่วง วิกฤตเพราะฉะนั้นในช่วงที่ เป็นวิกฤตณขณะนี้นะคะค่ะ เราถือว่าเราจะต้อง ค้นพบตัวตนของเราเองว่า สิ่งที่เรา ปรารถนาจริงๆคืออะไรนะอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาชีพนี่หมอภาจะยกตัวอย่างของหมอภานะคะคือ เอ่อณขณะนั้นอะหมอภามีอายุได้ประมาณ ประมาณสี่สิบ สาม สี่สิบสี่แล้วล่ะย่างสี่สิบสี่ มีเหตุที่ว่าเหมือนเจ้าของบริษัท เสียชีวิตใช่ไหมคะแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรต่างในบริษัทที่ทำให้หมอภาต้องตัดสินใจที่ออกจากงาน นะออกจากงานในวัยที่สี่สิบกว่า จะไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่มีใครต้องการแล้วล่ะค่ะแต่ช่วงจังหวะก่อนหน้านะนะหมอภาได้ไป คือได้ไปเรียนนวดคือโดยอาศัยที่ว่าพี่สาวเขาให้ไปเรียนเพื่อเอาใบประกาศมาให้กับเขานะค่ะ เนี่ยได้ไปเรียนนวดพอหมอภาได้ไปเรียนนวดเสร็จแล้วหมอภาก็เลยคิดว่า คือจริงๆอ่ะตัวเองก็มีเอ่อความความฝันเล็กๆอยู่ในเรื่องของการสปาใช่ไหมค่ะหมอภาเห็นว่ามันจัดร้านสวยดีใช่ไหมดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอภาก็รู้สึกเหมือนชอบ ก็เลยตัดสินใจว่าอืม ออกจากงานใช่ไหมทำอะไรดีนะ ถามว่าการนวดชอบไหมไม่ชอบหรอกค่ะ แต่ชอบ ชอบที่จะจัดร้านเอ่อแต่งร้านแล้วจากนั้นหมอภาก็ตัดสินใจแบบลงทุน ก้อนหนึ่งณขณะนั้นคือเปิด ร้านนวดเนี่ยร้านนวดแล้วก็มีสปาอะไรเงี้ยคือร้านเล็กๆอืมแต่ว่ามันด้วยที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีทักษะหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าความก็ไม่ได้นวดเองณขณะนั้นอ่ะคือก็จะมี เด็กเข้ามาช่วยใช่ค่ะ ก็เปิดอยู่ประมาณปีกว่าทุกอย่างก็จบสิ้น ค่ะจบสิ้นแต่ว่าแล้วจะให้หมอภาไปทำอะไรอะ จะไปขายของขายอาหารขายอะไรโอ้ด้วยแบบฝีมือของเรามันทำไม่อร่อยไม่มีใครกิน ก็เลยตัดสินใจว่าจะยึด อาชีพการนวดนี่แหละเพราะอะไร เพราะว่าหมอภามีบุตร หรือมีลูกเนี่ยหนึ่งคนที่ต้องเลี้ยงดู เพราะสามีเสียไปตั้งแต่ลูกสามขวบค่ะก็ต้องเลี้ยงมันเป็นมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะบางครั้งอะถ้าเกิดช่วงขนาดนั้นหมอภาตัวคนเดียวหมอภาอาจจะยังเอ๊ะ เคยแบบมันคือจิตเราไม่ชอบที่จะนวดอยู่แล้วใช่แต่ว่า แต่ว่าเออมันมันต้องทำอ่ะ มันเราต้องพูดง่ายเราต้องการเงินใช่ไหมเราต้องการเงินเราต้องทำอะไรสักอย่าง หมอภาเลยตัดสินใจที่แบบ ลองนวดกว่าจะนวดได้ก็ต้องใช้เวลานานนะกว่าจะไปนวด เอ่อคนแรกที่เราจะนวดอ่ะเราต้องไปแบบมัน ขอเหมือน ไปขอร้องอ่ะขอร้องแบบเออเขาคนรู้จักเนี่ยขอนวดเขาคืออยากฝึกฝีมือใช่ไหมค่ะ แต่ด้วยพอเราเรานวดตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเรานวดแบบเออเป็นยังไงนะแล้วพอเรานวดเขาเสร็จแล้วเขาก็เป็นแนะนำคนอื่นนะ หลังจากนั้นเราก็มีลูกค้าขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนี่แหละเหตุการณ์ที่หมอภา มาทำในเรื่องของการนวดนะคือช่วงเป็นวิกฤตตอนนั้นถ้าหมองานคือยังแบบไม่มาปิดกิจการหรือไม่มีเหตุการณ์นั้นหมอภาก็คงไม่ต้องออกจากงานและไม่ไม่ได้มาเป็นหมอนะเป็นหมอนวดนะณขณะนี้เวลาผ่านมาก็ อืมตอนนี้ก็เป็นสิบกว่าปีแล้ว จนลูกสาวของหมอภาเรียนจบเพราะจากการทำงานตรงนี้นะเห็นไหมฮะทุกอย่างเป็นวิกฤต คือไม่ชอบตั้งแต่แบบ การนวดคือไม่ชอบตั้งแต่แบบเออ ตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วนะเพราะว่ามันมันความรู้สึกว่าคำนี้มันมันไม่ดีใช่ไหมคือในในภาษาแบบเหมือนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่พูดกันค่ะแต่จะ สิ่งเหล่านั้นนะสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสให้เราได้มีรายได้เข้ามาดูแลลูกตอนนี้คือลูกสาวเขาจบได้รับปริญญาแล้วก็ได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคือ ค่ะนี่คือสิ่งที่หมอภาจะบอกว่าทุกอย่างนะคือ ความมั่นคงหมอภาถามว่าตอนนี้คือความมั่นคงหมอภามีอาชีพ ที่หมอภาจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้หมอภาก็สามารถที่จะทำงานได้นะแต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องทำอย่างเต็มที่นะเราต้องทำอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าเราไปเรียนนวดมา แล้วก็นวดตามสไตล์ที่เขาให้มาเราจะต้องฝึกค้นคว้าหาวิธีการใหม่ๆว่าจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกดี ใช่ เมื่อเขานวดกลับไปแล้วเขาจะต้องกลับมา ขอบคุณเห็นไหม รู้สึกดีนะ สิ่งคำว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยทำให้รู้สึกมัน รู้สึกเอ่อจิตใจของเราอ่ะ มันแบบกระฉับกระเฉงนะคะค่ะเนี่ยคือคือจุดเริ่มต้นนะค่ะ ดังนั้นความมั่นคงมักจะถูกทดสอบ และค้นพบในช่วงวิกฤต ถือว่าช่วงนี้เป็นวิกฤตในเรื่องของ โรคระบาด โควิดเอ่อใช่ไหมคะไวรัสโควิด สิบเก้า ฉะนั้น ลองหาโอกาสช่วงนี้ล่ะ อาจจะนั่งทบทวนนิ่งๆให้กับตัวเองว่า จริงๆแล้วอาชีพที่เราทำอยู่มั่นคงไหม คุณอาจจะเอ่อทำอาชีพ ที่บริษัทหรืออะไรก็ได้แต่ว่า คุณควรจะหาอาชีพเสริมให้เป็นหลัก นะคะ เพื่อ สำรองไว้ ถ้าก็เหมือนเขาที่เขาบอกว่า ถ้าคุณมีไข่อยู่สิบใบคุณเอาใส่ตะกร้าใบเดียว ถ้าเกิดคุณถืออยู่มันหล่นลง ทั้งสิบใบแตก ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือหมอภาอยากจะให้ข้อ ข้อคิดกับคุณเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับหมอภาแล้วนะคะค่ะค่ะ นี่คือทางเลือกจากภายนอกนะคะค่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมอภาจะพูดก็คือ ทางเลือกจากภายในนะค่ะหมอภาเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของหมอภานะ ต้องการ สร้างภายใน คือคุณได้เลือก ทางเลือกจากภายในแล้ว มันเป็นทางเลือกที่ยิ่งใหญ่ มีคุณค่าทรงพลัง ที่สุด เมื่อคุณสร้างภายในของคุณให้เข้มแข็ง จิตและจิตวิญญาณของคุณเข้มแข็ง คุณเชื่อไหมคะ คุณเชื่อได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า คุณจะเลือกสิ่งที่อยู่ภายนอกได้อย่างถูกต้องให้กับตัวของคุณ นี่คือสิ่งที่หมอภาอยากจะให้คุณเข้าใจนะค่ะ เพราะสิ่งที่ มันเกิดขึ้นจากภายในของคุณ มันจะทำให้คุณเกิดปัญญา เกิดสติปัญญา ใน ถามว่า ทุกๆด้านไหม มันอาจจะไม่ทุกๆด้าน แต่คุณจะมี ความคิดที่ต่อยอดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าใช่ ค่ะ เหมือนกับที่เขาบอกว่า คนที่ต้องการอะไรคะ ความมั่งคั่ง ในทุกๆด้าน ต้องเริ่มจากภายในเราก่อน ค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง จังหวะและโอกาสที่เข้ามานะ เราอาจจะใช้เวลาช่วงนี้ล่ะ เมื่อคิดทบทวนแต่บางครั้งมันยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ฉะนั้นโปรดเลือกในการดูจิตจากข้างในของคุณ ว่าคุณจิตของคุณมีพลังเข้มแข็งเพียงพอไหมค่ะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน หันมาดูจิตตัวเองกันค่ะ ฝึกง่ายๆโดยการอะไรคะ ขั้นแรก นั่งสมาธิ นั่งไม่ได้ นั่งแล้วมันร้อนมันลุกโลนโอ้โห ก็ฝึกซาบซึ้งกับทุกสรรพสิ่ง สิ่งแรกที่หมอภาจะให้คุณซาบซึ้งคือ เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้มีพระคุณของคุณ ผู้มีพระคุณของคุณมีมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพ่อแม่ช่วงจังหวะนี้นะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะให้กับครอบครัว คุณไม่สามารถที่จะกลับเดินทางไปหาพ่อแม่ของคุณได้ เดี๋ยวนี้มันสะดวกใช่ไหม คุณก็ใช้โทรศัพท์หรือ ไลน์นะ ไปแสดงความรักมอบความรักกับพ่อแม่ของคุณ นี่คือถือว่าคุณได้เป็นจุดเริ่มต้นจากข้างในของคุณแล้ว แสดงความรักความปรารถนาดี จากลูกคนหนึ่งสู่แม่นะ หรือจากคนที่ดูแลเรา แล้วคุณก็มองรอบๆห้องของคุณ ขอบคุณในห้องของคุณนะ ที่ให้อยู่ที่พักอาศัยให้คุณรู้สึกมีความสุข ถ้าคุณอยู่แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนอึดอัดนะหมอภาเข้าใจนะหมอภาเคยอยู่บ้านเช่านะเป็นห้องสี่เหลี่ยม แม่หมอภาเป็นต่างคนต่างจังหวัดใช่ไหมมาอยู่คือเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะเขารู้สึกแบบเหมือนอัด แต่ถ้าเราเข้าใจในสภาวะนั้น เราก็ขอบคุณสถานที่ที่ให้เราอยู่รู้สึกมีความสุขณตรงนั้น คุณจะอาจจะหาต้นไม้ หากระถางนะ มาปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ที่มันปลูกขึ้นง่ายๆไว้สักต้นสองต้นสามต้นก็แล้วแต่คุณพอใจ แล้วรู้สึกมองถึงการเจริญเติบโตของมัน รู้สึกซาบซึ้งกับมัน เหมือนฝึกใจให้จดจ่อกับสิ่งนั้นๆนะค่ะ แล้วอย่าลืมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณต้องฝึกซาบซึ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆ ฝึกแค่นี้ก่อนค่ะ มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นกับคุณ ถ้าคุณฝึกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณกลับมานั่งสมาธิอีกครั้ง คุณก็หายใจเข้าลึกๆ สักสามสี่ที และคุณจะนั่งสมาธิได้ มันจะเปลี่ยนจากพฤติกรรม จากครั้งแรก คนไหนที่ยังไม่เคยฝึกมาฟังคลิปนี้นะ คุณลองฝึกด้วยตัวเองคุณนะคุณลองนั่งสมาธิก่อน ถ้าคุณนั่งไม่ได้ คุณลองลุกไปฝึก ฝึกทำพวกนี้ก่อน และคุณกลับมานั่งใหม่ นี่ล่ะ คือจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว นะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ หวังว่าช่วงวิกฤตนี้คุณจะค้นพบตัวเองนะ และอย่าลืมเลือกทางเลือกที่ดีสุดให้กับชีวิตของตัวเอง นั่นคือทางเลือกจากภายในของคุณ ให้มันเข้มแข็ง yes yes ค่ะ จากใจของหมอภานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆและกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่คือการแบ่งปันค่ะ เพราะคุณได้เลือกทางเลือกกับสิ่งที่คุณว่าใช่แล้วค่ะ บ๊ายบาย